ที่นั้นก็เป็นนา ที่วัดเราเนี่ยเป็นนาเนี่ยก็ยกให้ มันก็มีข้าวมีข้าวก็มีหนูมากินข้าวมีหนูก็มีงูมากินหนู ธรรมทายาทอบรมแล้วจะเข้ากรด งูเห่าเนี่ย <coughs> มันก็มา มันก็มา พองกหัวเนี่ย ก็เลยถามคุณยายอาจารย์ว่า ยาย ทำกรรมอะไรมา จึงต้องมาเกิดเป็นงู คุณยายก็หลับตาอย่างเย็นๆ อ๋อ แป๊บเดียวเท่านั้นเมื่อลืมตาแล้วก็บอกอ๋อเขา กินเหล้า เมา จนเดินไม่ไหว ก็คลาน เมา คลานไม่ไหวก็กระเดือกกระเดือกไปเลื้อยไป กระเดือกกระเดือกกระเดือกไป ตั้งแต่ตอนเป็นคนแล้ว ตายไปแล้ว ก็ไปใช้หนี้ในนรก ต้องไปโดนกรอกถ้ามหานรกก็น้ำกรดสีดำยาวนาน 60,000 ล้านล้านปี อุสุตนรก สีน้ำตาลแดงแล้วก็มายมโลกสีแดงโดนกรอกตลอด มาเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นงู เป็นงู อันนี้แต่คุณยายเล่าแค่เพียงว่า ตายแล้วก็มาเกิดเป็นงู แต่เป็นถ้ากรรมหนักก็ไปนะมันกินขนาดเลื้อยแล้วเนี่ย ไม่เหลือลงนรกแน่นอน พระอาจารย์ก็ แทรกข้อความเข้าไปเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันเป็นบาปที่น่ากลัวมาก มาเป็นงู ถ้าเกิดว่าเมาแล้วอารวาส มีพิษสงมากก็จะเป็นงูพิษ ถ้าเมาแล้วใจดีก็เป็นงูไม่มีพิษ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตาของเราท่านมีปัญญามากก็ถามตอบอีก คุณยาย แล้ว ทำกรรมอะไรเนี่ย ทำไมจึงต้องไปกินเหล้าเนี่ย มันตอบ หลับตาแป๊บเดียวเท่านั้นลืมตาตอบว่า อ๋อเพราะเอายาเบื่อไปเบื่อสัตว์เอาไว้ ถึงเวลา กรรมส่งผลไม่มีใครเบื่อ เบื่อตัวเองก็สุราหรือเหล้าเนี่ยมันก็จะเป็นยาเบื่อเมา กินแล้วเมาอะไรก็ได้ที่เมาเนี่ยยาเบื่อ ไม่จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยคนที่กินเหล้านี่ทั้งที่มันก็ขม ทั้งที่มันก็ มีโทษทั้งที่ก็เสียเงิน แต่วิบากกรรมบังคับให้เห็นผิดว่า มันดี ยกย่องสรรเสริญคนกินเก่ง ราคาแพง หมักตั้งนาน สุราขายอันดับหนึ่ง เข้ามามีหุ้นอยู่ในหุ้นในตลาดหุ้นอีก คนก็เมา เมาแล้วก็ก่อกรรม ทุบตี ด่าว่าทะเลาะกัน ไม่ใช่ในเคสนี่ นักเลง เมาแล้วก็ยกไหสุราทุ่มเข้าไป หัวล้างข้างแตก เอากันจนพิการวิบากกรรมก็มาเกิดชาตินั้นก็โดนเหมือนกัน เคยเห็นเด็ก ที่น้ำลายยืดยืด พูดยันยาน เอาข้าวป้อนแล้วก็กัดช้อน ไม่ต่างอะไรกับคนที่เมาเลย ไม่ต่างกันเลยแต่ว่าเด็กนั้น เหมือนหัวจะล้นๆยังไงก็ดี เรียกดาวน์ซินโดรมหรือไงมันก็เหมือนแบบไม่ยังไม่ส่าง เมาชาติที่แล้วมาชาตินี้ยังไม่ส่าง ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลของกรรม หรือเป็น คิง หรือเป็นควีน เป็นทอมเป็นดี้ เป็นคิงเป็นทอมเป็นดี้เป็นกระเทย ต้องไปเป็นผู้หญิงกลางคืนอะไรก็เป็นผลของวิบากกรรมกาเมเมื่อกี้วิบากกรรมสุราอันนี้วิบากกรรมกาเมเพราะฉะนั้น มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ต่างคนต่างก็ทำบาปกรรมกันมามากมายเหลือเกิน จะพลัดจะผลูหลุดมาเป็นมนุษย์ได้วิบากยังตามทัน ให้ต้องมากินเหล้าวิบากยังตามทันให้มาเป็นปัญญาอ่อน วิบากกรรมยังตามมาให้เป็นกระทิงกระเทยกระเทียมคิงควีนทอมดี้อะไรเยอะแยะมากมาย โดนหักหลังโดนโกงเงิน โดนทำร้ายโรคภัยไข้เจ็บตาบอดแต่กำเนิด เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงบาปจะตามทันเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นให้เรารีบเร่ง สั่งสมบุญให้มากในทุกๆบุญและอธิษฐานจิตให้ดี ให้มากๆด้วย เป็นต้นว่าไม่คบคนพาลคบบัณฑิต คบคนพาลแล้วจะทำให้ไปทำชั่วบาปเก่าได้ช่องอีกแล้วตามทันง่ายๆนั่น ล็อกเป้าไว้ขีปนาวุธโดนแน่ ไม่หลุดเป้า เพราะนั้นเราก็ตั้งใจให้ดีก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาโกของเรานี่แหละ อาโกนี่แหละ เป็นประธานชมรมปล่อยปลา